เจ้าภาพก็ทำทุกปีเขาก็จะเกิด สิ่งที่เขาเป้าหมายต้องการ ทำแล้วก็เกิด ผล ที่รองรับ อย่างเช่นปีนี้ เขาตั้งเป้าไว้ กำหนดจะได้การส่งออกเท่าไหร่ และผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นั่นก็คือจุดมุ่งหมายของเขา เจ้าภาพเขา ทำอย่างนี้ทุกปีนะครับ เราก็ไม่สามารถจะรู้ว่าท่านเจ้าภาพเขา ได้อะไรบ้างแต่ว่าทุกปีเราจะต้องมาทำให้เขาทุกปีนะครับ การจัดของก็เหมือนกันนะฮะอย่างเช่น เราได้งบประมาณแล้วเราจัดของไปในสิ่งที่ เขามอบหมายให้ความความไว้วางใจเราแล้วก็ เราจะจัดของมากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับ ตัวของเราแล้วคราวนี้นะครับ เจ้าภาพเขามองออกนะครับว่าบนประลัมพิธี